กับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ นะครับ ครับวันนี้ก็ไม่ได้ออกไปตกปลาครับมาเจอกันคลิปหลังห้องเช่นเคยนะครับ ก็ถ้าคลิปหลังห้องแบบนี้ก็จะมีสาระดีๆอะไรมาฝากกันครับวันนี้ก็ตามคำสัญญานะครับว่าจะมาทำ หัวเชื้อที่ผมใช้อยู่นะครับ หัวเชื้อสูตรนี้ก็จะใช้ได้ทั้งปลาเกล็ดแล้วก็ปลาหนังเลยนะครับผมก็ทำใช้มาสักพักหนึ่งแล้วครับ ก็เลยนำไปใช้จริงแล้วครับถึงมา นำมาทำคลิป บอกกันนะครับ ทุกสูตรหรือว่าเหยื่อหรือว่าอะไรผมก็จะ นำไปทำแล้วก็ เทสดูก่อนนะครับก่อนที่จะเอามาทำคลิปนะครับถ้าท่านผู้ชมถ้าได้ดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นอยู่ว่าผมใช้นะครับ นำไป ตกปลาจีน วันนั้นที่ไปตกอยู่บึงสามแสนก็ไม่ได้ เอาเหยื่อปลาจีนไปผมก็ เอาหัวเชื้อตัวนี้แหละครับมาแปลงเป็น ใช้ลำแล้วก็เพิ่มยำโลเข้าไป เอามาทำเป็นเหยื่อปลาจีนก็ใช้ได้นะครับ ก็เอาไปแก้สถานการณ์หน้างานแล้วก็ เอาไปตกปลาสวายนะครับตกปลาสวายปลาบึกได้นะครับ เพราะ หัวเชื้อสูตรนี้ผมจะเน้นไปทางปลาหนังนะครับแต่ปลาเกล็ดก็ใช้ได้นะครับ มันจะมีส่วนผสมอยู่นะครับเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับ ก่อนอื่นที่เข้าไปรับชมนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กช่องนี้ด้วยครับก็จะได้ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนที่ท่านกดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็มีนี่เลยครับ ผงชูรสนะครับอาหาร ผงปรุงรส ที่เราใช้ทำกับข้าวนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูอัตราส่วนกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ดับต่อมานะครับ น้ำตาลทรายขาวนะครับผมใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ มานะครับเป็นน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับเป็นหัวเชื้อนะครับ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่ผมหาได้ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อไม่ ถ้าหาได้ตามบ้านตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปของนานาก็ เอากลิ่นตามนี้ครับยึดประมาณกลิ่นตามนี้แต่ผมใช้กลิ่นตัวนี้นะครับก็ลองไปหาดูนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นกลิ่นใบเตยนะครับ สีเขียวใบเตยนะครับตัวนี้ กลิ่นแรกนะครับ อันดับต่อมานะครับเป็น กลิ่นวานิลาใสนะครับวานิลาใสนะครับ วานิลาใสครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นกลิ่นมะลินะครับ กลิ่นมะลิ ตัวนี้นะครับนี่ครับตัวนี้เลยครับ กลิ่นปลาบึกนะครับ ตัวนี้จะออกกลิ่นคาวนะครับเดี๋ยวผมมีอะไรมาตัดนะครับอย่ารีข้ามเลยนะครับ ตัวนี้ออกเป็นน้ำสีม่วงๆนะครับ ตัวนี้เป็นกลิ่นปลาบึกนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ยี่ห้อนั้นหมดนะครับผมก็เลยได้ยี่ห้อนี้มา เป็นกลิ่นสวายนะครับสวายนะครับ ต่อมานะครับ เป็นนมแมวนะครับ นมแมว ก็เห็นไหมครับผมใช้2ยี่ห้อเพราะว่าผมไม่ได้เน้นยี่ห้อนะครับผมเน้นที่กลิ่นนะครับ ก็หัวเชื้อสูตรนี้ผมใช้ก็ใช้ได้ดีนะครับทั้งปลาสวายก็เคยได้แล้วก็ ปลาบึกนี้ยังไม่เคยได้ แต่ว่าผมก็คิดว่ามันจะโอเคครับถ้ามีตัวนะครับ แต่ที่ได้ก็คือปลายี่สกแล้วก็ปลาจีนนะครับมันก็การันตีได้ว่ากินทั้งปลาเกล็ดแล้วก็ปลาหนังนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะ เวลาปลามันเคี่ยวๆก็เป็นอีกหนึ่ง เทคนิคนะครับที่จะดึงดูดให้ปลามาเข้าเหยื่อเราได้นะครับ เหมือนยี่สกไซส์ใหญ่ที่ผมได้อยู่บ่อ200ไร่บางเลนนครปฐมผมก็ ใช้หัวเชื้อตัวนี้นะครับฉีดเข้าไปตรงขนมปัง แล้วก็ก้อนเหยื่อก่อนที่เราจะตีลงไปนะครับผมก็ฉีดเราปั้นเสร็จ ก็ฉีดใส่ขนมปังปื๊ดๆแล้วก็ฉีดใส่ก้อนเหยื่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชม ว่าเราต้องผสมอย่างไรกันบ้างมีอัตราส่วนยังไงนะครับโอเคครับ ครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับใช้ภาชนะนะครับมาตั้งบนเตานะครับผมใช้เตาแก๊ส ก็ เอาไว้ละลายน้ำตาลกับ ผงชูรสนะครับ ก็ผมจะใช้แก้วประมาณนี้นะครับ แก้วน้ำยาวๆนะครับ แก้วน้ำ เอาไว้เป็นตัวตวงนะครับ ผมก็จะใส่ น้ำตาลทรายลงไป1แก้วนะครับ ดูให้ดีนะครับอัตราส่วน1แก้วนะครับ ตัวนี้ผมทำใช้เองนะครับไม่ได้ ไปดูใครแล้วก็ลอกเลียนแบบใครมานะครับคิดแล้วก็ลองใช้นะครับมันใช้ได้ดีก็เลย นำมาแบ่งปันกันครับ ส่วนต่อมาก็เป็นผงชูรสนะครับ กะเอาครับ ผงชูรสนี่ผมใช้อยู่ครึ่งแก้วนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่ง ก็เทลงไปนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ คือผมมาตั้งไฟเพื่อว่าให้มันละลายเร็วขึ้นถ้าไม่รีบก็ไม่ต้องตั้งไฟก็ได้ควรไปเรื่อยๆให้ น้ำตาลทรายกับผงชูรสมันละลายนะครับ ก็ใส่ไป1แก้วนะครับน้ำเปล่าเรานี่นะครับน้ำดื่มน้ำเปล่า ใส่เข้าไป1แก้วนะครับ ก็ประมาณนี้ผมจะปิดไฟ ไฟเบานะครับ ไม่ต้องให้มันเดือดนะครับพอน้ำตาลกับ น้ำตาลทรายกับผงชูรสละลายก็พอแล้วครับ เรากวนไปเรื่อยๆ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ พอให้มัน ละลายนะครับแล้วก็ ปล่อยพักไว้ ให้มันเย็นก่อนหรือว่านำไปแช่น้ำนะครับ นำไปแช่น้ำให้มันเย็นตัวเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่รีบเราก็ปล่อยพักไว้แบบนี้ครับให้มันเย็นก่อนค่อยมาผสมนะครับโอเคครับเดี๋ยวครับส่วนต่อมานะครับ ผมรีบนะครับก็จะนำภาชนะใส่น้ำไว้อย่างนี้ผมก็หม้อมาใส่ เพื่อ ให้ความร้อนมันถ่ายเทออกได้เร็วขึ้นนะครับ ทำอย่างนี้ถ้าเราไม่รีบก็ปล่อยไว้เลยครับปล่อยพักไว้ ให้มัน เย็นตัวนะครับค่อยไปผสม เปิดพออุ่นๆพอให้ น้ำตาลทรายกับผงชูรสมันละลายนะครับ ไม่มีมด กินน้ำตาล เดี๋ยวไปตันหัวป๊อกกี้ครับ พอน้ำที่เราเคี่ยวมันเย็นตัวเสร็จแล้วนะครับเราก็มาผสมกันเลยครับเดี๋ยวมาดูช่วงสุดท้ายนะครับว่ามันจะมีส่วนผสมอยู่ที่ใส่ ไม่เท่ากันนะครับต้องดูให้จบนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับนี่ครับ ใส่ลงไปเทไปหมดขวดเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็นำขวดนี่เราเก็บไว้ พอผสมเสร็จแล้วก็มาเทใส่ขวดเก็บไว้นะครับ มาครับ วานิลาใสนะครับใส่ลงไปเลย การตกปลาไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีสูตรตายตัวนะครับก็ทำแล้วถ้ามันใช้ดีก็ นำ ไปใช้กันได้นะครับ ผมก็เลยนำมาแบ่งปันกันต่อนะครับ ต่อมาครับเป็นกลิ่นปลาบึกนะครับใส่ไปเลย1 ขวด ใบเตยนะครับเขียวใบเตยนะครับ ก็นี่ครับกลิ่นสวายนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่จะมีฝา ใส่ลงไปเลยครับ1 ขวดเหมือนกัน ก็คือส่วนผสม5อย่างนี้นะครับใส่ลงไปอย่างละ1ขวดเลยครับ แต่ว่าเราจะมีนี่นะครับ นมแมวนะครับ ที่จะใส่ไม่เท่ากันกับเพื่อนนะครับ มาดูกันครับ นมแมวนะครับใส่ลงไป 1 2 3 4 4ฝาเต็มๆนะครับมันล้นไปหน่อยก็ไม่เป็นไรครับนิดหน่อย4ฝานะครับ ที่เหลือแล้วก็เก็บไว้ผสมรอบหน้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผสม ให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากัน นี่ครับสีหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะ ไปดูได้นะครับเป็น ที่ผมใช้มันเป็นสีนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ทำจริงใช้จริงนะครับนำมาแบ่งปันกันจริงนะครับ ไม่ได้คิด แล้วก็มโนขึ้นแล้วก็ค่อย มาทำคลิปนะครับคือทำก่อนแล้วก็ไปเทสไปใช้จริงนะครับมันดี ค่อยนำมาแบ่งปันกันครับ ใช้ได้ทั้งปลาเกล็ดปลาหนังนะครับสูตรนี้ คนให้เข้ากันนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็ เอามากรอกใส่ขวดพวกนี้แล้วครับ เอามากรอกไว้แล้วก็ นำมา เอาเก็บไว้ได้นานนะครับ เก็บไว้อุณหภูมิทั่วไปเลยครับเก็บไว้อุณหภูมิทั่วไป เรา หมดใช้หมดแล้วก็ค่อยนำออกไปใช้เรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็มากรอกใส่ ขวดพวกนี้แหละครับ เก็บไว้ได้นานนะครับ เราใช้ค่อยนำออกไปนะครับ มันเหลือแล้วก็เอาใส่ขวด อย่างอื่นไว้ก็ได้นะครับ ครับก็ได้เสร็จลงไปแล้วนะครับนี่ครับ ก็จะได้ ใส่ 5 ขวดนี้มัน เหลือนะก็ต้องมาใส่ขวดแบบนี้ไว้ใช้ได้นานนะครับเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติเลยครับ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้นะครับ แต่ให้ไม่ให้โดนแสงนะครับ ก็ เก็บไว้ในห้องหรือว่าในที่ไม่โดนแสงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับนำไปใช้ดูนะครับนำไปลองใช้ดู ถ้าได้ตัวหรือว่าได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ทุกสูตรทุกเหยื่อนะครับผมจะนำไปเทสแล้วก็ได้ผลจริงผมถึงนำมาแบ่งปันนะครับ แล้วก็ ของผมนี่ผมบอกตัวว่าผมคิดเองนะครับแล้วก็ลองใช้ นะครับค่อยมาแบ่งปันนะครับ ไม่ได้ไป ลอกเลียนแบบใครมานะครับก็ การตกปลานะครับมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับบอกตรงๆมันไม่มีสูตรตายตัวจริงๆนะครับ ว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วมันไม่ทำอย่างนี้แล้วมันจะกินนะครับ มันอยู่ที่หมายแล้วก็สภาพอากาศแล้วก็สภาวะในวันนั้นๆนะครับ บางที เราไปเจอบ่อเหมากว้างๆเนี่ย ปลามันก็ไม่ได้อยู่ทั่วบ่อนะมันจะกินเป็นจุดถ้าเราลงถูกจุดถูกหมายที่บริเวณที่ปลามันอยู่เยอะๆมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตัวเยอะขึ้น แล้วก็เหยื่อเรา ดึงดูดให้ปลามาเข้าเหยื่อเราได้ดีพอหรือเปล่านะครับ บางคนก็ไปตกบ่อเผาบางคนก็ไม่ได้หรือว่า ได้ ก็มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับคนไหนลงถูกที่ ก็สมหวังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับฝาก กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คนไหนที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยๆนะครับ ผมจะช่วงนี้เข้ากะนะครับก็เลยไม่ได้ออกหมาย ก็ มาหาเทคนิคหรือว่าทำคลิปดีๆมาแบ่งปันครับก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเหงากันนะครับเพราะว่างานประจำผมก็มีนะครับผมก็ต้องทำงานแล้วก็ วันหยุดช่วงวันหยุดผมก็ไปทำคลิป หาหมายหา ที่ตกปลา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือว่าหาที่ให้ท่านผู้ชมไปตกปลาพักผ่อนกันครับ ก็เป็นกำลังใจกันนะครับฝากกดติดตามด้วยครับ ก็ ทุกคลิปทุก การเดินทางก็มีต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับแต่ผมก็ทำด้วยใจรักจริงๆนะครับ ก็สนับสนุนกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ กล่าวคำว่า สวัสดีครับขอให้ทุกท่านตกปลาได้เยอะๆมันหมานกันทุกคนนะครับร่ำๆรวยๆยิ่งขึ้นไปครับสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชมบ๊ายบายขอบคุณมากครับ จะมีสาระดีหรือว่าหมายดีๆมาฝากกันเรื่อยๆครับที่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ